โรงเรียนเฉลิมรัชวิทยาคมขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ ผู้ปกครองและนักเรียนเข้าสู่งานเปิดบ้านวิชาการ ประจำปีการศึกษา 2565 เรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ทุกท่านให้เกียรติมาเยี่ยมชม และร่วมสัมผัสบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ของโรงเรียนเราในวันนี้ โรงเรียนเฉลิมรัชวิทยาคมตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มุ่งเน้นการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและโอกาสทางการเรียนรู้ของเยาวชนในชุมชน โดยโรงเรียนมุ่งเน้นการพัฒนานักเรียนทั้งทางด้านวิชาการ คุณธรรม และทักษะชีวิต เพื่อให้สามารถเติบโตอย่างมีคุณภาพในสังคม วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนเฉลิมรัชวิทยาคม เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ สร้างสรรค์คนดีมีคุณภาพ ปรัชญาของโรงเรียน คือ มารยาทงาม ความรู้ดี มีพลานามัยใฝ่คุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน คนดีมีอาชีพ และเอกลักษณ์ของโรงเรียนเฉลิมรัชวิทยาคม คือ โรงเรียนวิถีปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันโรงเรียนมีบุคลากรจำนวน 26 คน ภายใต้การบริหารงานของนายวัชรกรสุรินทร์ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายอภินันท์อุทัยแสนปรีดา รองผู้อำนวยการโรงเรียน โดยแบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 4 กลุ่มได้แก่ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารทั่วไป เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 245 คน โดยเป็นนักเรียนประจำหอพักจำนวน 116 คน โรงเรียนมุ่งดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิดทั้งทางด้านการเรียน การดำรงชีวิต และการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนแต่ละคน ด้วยบริบทของโรงเรียนที่มุ่งสร้างโอกาสทางการศึกษา โดยเฉพาะสำหรับนักเรียนในพื้นที่ห่างไกล โรงเรียนจึงเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ การพัฒนาและการเติบโต ที่ส่งเสริมให้นักเรียนค้นพบศักยภาพของตนเอง และก้าวสู่อนาคตอย่างมั่นคง เพื่อให้ทุกท่านได้สัมผัสมุมมองและประสบการณ์จากผู้เรียนโดยตรง เราขอเชิญรับฟังเรื่องราวและความรู้สึกจากนักเรียนโรงเรียนเฉลิมรัชวิทยาคมของเราครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โรงเรียนนี้ให้อะไรกับนักเรียนบ้างครับ
โรงเรียนนี้นะคะได้ให้โอกาสหนูในการแสดงความสามารถด้านดนตรีค่ะ โดยเฉพาะการเป็นดรัมเมเยอร์ทำให้หนูได้เรียนรู้บทบาทของการเป็นผู้นำและรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนนี้ค่ะ
สำหรับผมโรงเรียนนี้ให้อะไรมากกว่าแค่ความรู้ในห้องเรียนครับ โรงเรียนให้โอกาสผมได้ลองทำหลายอย่าง ทั้งด้านวิชาการและกิจกรรม จนผมค้นพบว่าตัวเองชอบอะไร และอยากพัฒนาตัวเองไปทางด้านไหน
ค่ะสำหรับหนูนะคะ โรงเรียนนี้ให้หนูได้เป็นตัวของตัวเอง ได้ทำอะไรที่ชอบและได้ลองอะไรใหม่ๆ และรู้สึกว่าที่นี่เปิดโอกาสให้ทุกคนอย่างเท่าเทียมค่ะ
ค่ะ โรงเรียนนี้ให้ความกล้ากับหนู จากคนที่ไม่ค่อยพูดหรือแสดงออกดนตรีและการร้องเพลงทำให้หนูได้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น
โรงเรียนนี้นะคะให้พื้นที่กับสิ่งที่หนูรักค่ะ หนูได้ทำงานศิลปะ ได้แสดงความคิดและความเป็นตัวของตัวเองค่ะ โดยที่หนูไม่รู้สึกว่าต้องละทิ้งการเรียนอย่างใดอย่างหนึ่งไปค่ะ
โรงเรียนให้โอกาสกับหนู ถึงแม้ว่าหนูจะไม่ใช่คนที่มีผลงานเด่นมาก แต่โรงเรียนไม่เคยที่จะมองข้ามความตั้งใจและก็ความพยายามของหนูค่ะ
สิ่งที่ได้เรียนรู้จากที่นี่เปลี่ยนตัวนักเรียนยังไงบ้างครับ
หนูได้เรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในตนเองมากขึ้น จากวันที่ไม่เคยเชื่อมั่นในตนเอง วันนี้หนูรู้ว่าความพยายามเล็กๆ สามารถพาเราไปถึงจุดที่เราคาดไม่ถึงได้ค่ะ
หนูได้เรียนรู้การจัดการเวลาและความรับผิดชอบค่ะ โรงเรียนจะสอนให้หนู รู้จัก balance ระหว่าง การเรียนแล้วก็กับสิ่งที่หนูชอบค่ะทำให้หนูรู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้น แล้วก็รู้จักการวางแผนในชีวิตดีขึ้นค่ะ
หนูเปลี่ยนไปตรงที่กล้าเผชิญกับความกลัวของตัวเอง การได้ร้องเพลงต่อหน้าคนอื่นทำให้หนูรู้ว่า ความกล้าแสดงออกสามารถค่อยๆ สร้างขึ้นมาได้
หนูเปลี่ยนไปตรงที่กล้าคิดค่ะ กล้าตัดสินใจมากขึ้นค่ะ การทำกิจกรรมทำให้หนูได้เรียนรู้กับการทำงานร่วมกับคนอื่นค่ะทำให้หนูมั่นใจในตัวเองมากกว่าเดิมค่ะ
ผมรู้สึกว่าตัวเองกล้าคิด กล้าพูดและกล้าแสดงออกมากขึ้น จากเดิมที่อาจจะไม่มั่นใจ วันนี้ผมสามารถสื่อสารความคิดของตัวเองได้ดีขึ้น เพราะครูและโรงเรียนเปิดโอกาสให้เราได้ลองจริง
หนูได้เรียนรู้ในเรื่องความรับผิดชอบและก็ความมีวินัยค่ะ การเป็นดรัมเมเยอร์ไม่ใช่แค่ต้องเล่นดนตรีเก่งเท่านั้น แต่ต้องควบคุมอารมณ์ตัวเอง ดูแลเพื่อนๆในทีมด้วยค่ะ
ช่วงเวลาหรือประสบการณ์ไหนในโรงเรียนที่นักเรียนไม่เคยลืม
ช่วงเวลาที่หนูได้นำขบวนในงานสำคัญของโรงเรียนค่ะ ตอนเสียงดนตรีเริ่มขึ้นทุกคนเริ่มเดินไปพร้อมๆกัน หนูก็รู้สึกตื่นเต้น ภูมิใจแล้วก็มีความสุขมากๆ เป็นความทรงจำที่น่าประทับใจที่สุดเลยค่ะ
สิ่งที่ผมไม่เคยลืมเลยก็คือ การได้ขึ้นเวที การได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อน มันทำให้ผมเห็นว่า ความพยายามของเรามีคุณค่า และทุกประสบการณ์สอนให้เราเติบโต
สำหรับหนูนะคะ หนูชอบช่วงเวลาที่ได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ ทั้งเหนื่อยทั้งสนุก และเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เป็นความทรงจำดีๆ ที่หนูไม่เคยลืมเลยค่ะ
การขึ้นเวทีร้องเพลงครั้งแรก หนูยังจำได้ดี ถึงจะตื่นเต้น แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่ทำให้หนูรู้ว่า ถ้าไม่ลองก้าวออกมา หนูคงไม่รู้ว่าตัวเองทำได้
ช่วงเวลาที่หนูได้ทำผลงานศิลปะนะคะ หนูทำด้วยความตั้งใจ ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแต่ทุกครั้งที่ผลงานเสร็จ หนูก็รู้สึกภูมิใจมากค่ะ เพราะว่ามันจะสะท้อนถึงความเป็นตัวของหนูจริงๆค่ะ
ช่วงเวลาที่หนูรู้สึกท้อแต่ก็มีคุณครูที่คอยให้กำลังใจเป็นกำลังใจ หนูไม่เคยลืมสิ่งนี้ เพราะมันทำให้หนูไม่ยอมแพ้กับตนเองค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกกับน้องๆ หรือคนที่เขากำลังดูอยู่ไหมครับ
หนูอยากบอกน้องๆว่าอย่าดูถูกความพยายามของตนเอง แม้ว่าจะเดินช้ากว่าเพื่อน แต่อย่าหยุดเดิน สักวันหนึ่งเราจะภูมิใจในตนเอง แบบที่หนูภูมิใจในตัวหนูค่ะ
หนูอยากจะบอกน้องๆทุกคนว่าทุกความถนัดมีคุณค่า ถ้าเราให้เวลากับสิ่งที่เรารักและตั้งใจทำโรงเรียนแห่งนี้ก็พร้อมที่จะสนับสนุนเราเสมอค่ะ
หนูอยากบอกว่าอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นถึงจะยังไม่เก่งหรือยังไม่มั่นใจ แค่ก้าวแรกก็เกินพอแล้วค่ะ
ค่ะ หนูอยากบอกว่านี่คือโรงเรียนที่ทุกคนสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ ไม่ต้องกลัวความแตกต่าง เพราะที่นี่เป็นพื้นที่ที่มีความอบอุ่นและความสุขมากค่ะ
ผมอยากบอกว่านี่คือโรงเรียนที่พร้อมเปิดโอกาสให้ทุกคน ถ้าคุณกล้าลองกล้าทำและเชื่อมั่นในตัวเอง ที่นี่จะช่วยให้คุณค้นพบศักยภาพของตัวเองแน่นอนครับ
หนูอยากจะบอกว่านี่คือโรงเรียนที่พร้อมสนับสนุนความสามารถของทุกคน ถ้ามีความตั้งใจแล้วก็กล้าที่จะลองโรงเรียนแห่งนี้ เปิดโอกาสให้พวกคุณเสมอ ขอแค่เชื่อมั่นในตัวเอง และกล้าที่จะก้าวออกมาค่ะ
ถ้าน้องกำลังตัดสินใจเรื่องอนาคต โรงเรียนของเรายินดีต้อนรับทั้งม.1 และม.4 โดยม.4 จะมี 2 แผนการเรียนให้เลือกคือ วิทย์คณิตและศิลป์ทั่วไป เพื่อให้น้องๆได้เลือกเส้นทางที่เหมาะสมกับตัวเอง
โรงเรียนเฉลิมรัชวิทยาคม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่
งานเปิดบ้านวิชาการ ปีการศึกษา 2568 ค่ะ
Learn Create Compete
Learn Create Complete with Innovation
เรียนรู้สร้างสรรค์แข่งขัน
เรียนรู้สร้างสรรค์แข่งขันด้วยพลังนวัตกรรม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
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 ขอบคุณค่ะ